หวางเมียน หัดวาดภาพขณะเฝ้าวัว หวางเมียน คริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด เป็นคนที่เกิดในปลายราชวงศ์หยวน ตระกูลของเขาเป็นชาวนามาหลายชั่วคน ครอบครัวจึงยากจน มารดาของเขารู้จัก หนังสือเพียงเล็กน้อย นางมักจะเล่าเรื่องราวการศึกษาด้วยความขยันหมั่นเพียร ของคนในสมัยโบราณให้เขาฟัง อย่างเช่น เรื่องราวของควางเหิง เจาะรอยร้าวของกำแพงให้เป็นรูเล็กๆ ให้แสงตะเกียงของข้างบ้านลอดผ่านรูเล็กๆนั้น เพื่ออ่านหนังสือ หรือเชออินใช้แสงหิ่งห้อยอ่านหนังสือ หรือ ซุนคางอาศัยแสงสะท้อนของหิมะอ่านหนังสือเป็นต้น หวางเหมียนรู้สึกประทับใจกับเรื่องราวต่างๆที่มารดาเล่าให้เขาฟังมาก เขาคิดอยู่ในใจว่าแม้ครอบครัวของตนจะจนมากเหมือนกัน แต่เมื่อเทียบกับควางเหิงก็ดี เชออินก็ดี หรือซุนคางก็ดี ตนก็ยังดีกว่าคนโบราณเหล่านี้ เนื่องจากที่บ้านของตนยังมีตะเกียงให้อ่านหนังสือได้ ในเวลากลางวัน หวางเหมียนต้องช่วยบิดาและมารดาทำงาน ในตอนกลางคืน มารดาจะสอนเขาอ่านหนังสือ แม้ว่าจะไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนในโรงเรียน แต่หวางเหมียน ก็รู้จักหนังสือมากกว่าเด็กในวัยเดียวกัน ที่มีโอกาสเข้าโรงเรียน เมื่อหวางเหมียน อายุสิบเอ็ดขวบ เป็นเคราะห์ร้ายของเขาที่บิดาได้เสียชีวิตไป ภาระทั้งหมดของครอบครัวจึงตกมาอยู่กับมารดา นางต้องตื่นขึ้นมาทำงานตั้งแต่เช้ามืด กว่าจะเสร็จงานก็เป็นเวลาดึกดื่น เนื่องจากต้องตรากตรำการทำงานนี่เอง จึงทำให้ร่างกายของนางซูบผอมลงไปทุกวัน หวางเหมียน รู้สึกเสียใจอย่างมาก ที่เห็นมารดาต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระอันหนักอึ้งของมารดา หวางเหมียนจึงอาสาที่จะไปเฝ้าวัวให้กับผู้เฒ่าแซ่ฉิน เพื่อแลกข้าวกิน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หวางเหมียนจึงเฝ้าวัวไปพลาง อ่านหนังสือไปพลาง วันหนึ่งหลังจากที่เฝ้าวัวและอ่านหนังสือจนเหน็ดเหนื่อยแล้ว เขาได้นั่งพักผ่อนอยู่บนพื้นหญ้า ขณะนี้เป็นเวลาหลังจากที่ฝนเพิ่งหยุดตก ท้องฟ้าจึงแจ่มใส ต้นหญ้าริมทะเลสาบเขียวจนออกเป็นสีน้ำเงิน ดอกบัวสิบกว่าดอกกำลังตูมจนใกล้จะเบ่งบาน จึงมองดูงดงามยิ่งนัก บนใบบัวสีเขียว มีหยดน้ำกลิ้งไปมา เมื่อต้องแสงแดดจึงสะท้อนแสงสีต่างๆออกมากระทบตาระยิบระยับ นกเป็ดน้ำตัวผู้และตัวเมียสองสามคู่กำลังคลอเคลียกันอยู่ในน้ำ และที่ไกลออกไปชาวประมงกำลังนั่งตกปลาอยู่ในเรือลำน้อยอย่างสบายอารมณ์ หวางเหมียนรู้สึกว่าภาพเหล่านี้เป็นภาพที่สวยงามมาก เขาคิดอยู่ในใจว่า คนโบราณกล่าวว่า คนอยู่ในภาพวาด ช่างเป็นคำกล่าวที่ไม่ผิดเพี้ยนไปเลย เสียดายที่ฉันวาดภาพไม่เป็น ไม่เช่นนั้นก็จะได้วาดภาพของดอกบัวที่อยู่ในทะเลสาบขณะนี้ คงจะดีไม่น้อยทีเดียว คิดถึงตอนนี้จึงได้แต่ถอนหายใจเบาๆ สักครู่ เขากลับฉุกคิดขึ้นว่า โลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่ยากลำบาก ขอแต่เพียงให้เรามีจิตใจที่มุ่งมั่นและเพียรพยายาม ทำไมฉันไม่ลองวาดภาพด้วยตนเองดูล่ะ เมื่อตกลงใจเช่นนี้ หวางเหมียนจึงค่อยๆเก็บเงินทีละเล็กทีละน้อย และได้ฝากเงินให้คนข้างบ้าน ช่วยซื้อพู่กันวาดภาพเอ่ย กระดาษเอ่ย และสีต่างๆเอ่ย แล้วลงมือหัดวาดภาพดอกบัวด้วยตนเอง ทุกๆเรื่องเมื่อเริ่มต้น ลงมือทำย่อมมีความยากลำบาก ขณะที่หวางเหมียนลงมือหัดวาดภาพดอกบัวนั้น ภาพดอกบัวที่วาดโอนไปเอียงมาจึงไม่เหมือนกับดอกบัวเอาเสียเลย แม้แต่ตัวเขาเองก็ยังมองไม่ออกว่ามันเป็นดอกอะไร แต่หวางเหมียนหาได้ท้อแท้หมดกำลังใจไม่ หนึ่งวัน สองวัน สามวัน เขายังคงเพียรพยายามวาดต่อไป หลังจากผ่านไปสามเดือน เขาสามารถวาดภาพดอกบัว จนมีสีสันดูราวกับของจริง เหมือนกับเด็ดดอกบัวจากทะเลสาบมาติดกับกระดาษ วาดภาพอย่างใดอย่างนั้น หวางเหมียนเริ่มต้นจากการวาดภาพดอกบัว แล้วค่อยๆขยายออกไปวาดภาพดอกไม้ชนิดต่างๆ ต่อไปเป็นภาพสัตว์ ภาพคน ท้ายที่สุดเขาได้ใช้ความเพียรพยายามทั้งหมด หันไปวาดภาพดอกบ๊วย เขาสามารถวาดภาพดอกบ๊วยได้ดีกว่าดอกบัวมาก โดยเขาเพียงแต่ตวัดพู่กันไปมาไม่กี่ครั้ง ก็สามารถวาดภาพดอกบ๊วยที่มีความงดงามเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ต่อมาเขาได้กลายเป็นจิตรกรที่มีชื่อเสียงของสมัยราชวงศ์หยวน